สวัสดีครับ พบกับผมน้อย ISUZU คิงยนต์นะครับ น้อยเป็นที่ปรึกษาการขายรถบรรทุก ISUZU คิงยนต์ประจำอยู่ที่สาขานางรองนะครับ เดี๋ยววันนี้น้อยจะพาทุกท่านไปชมรถบรรทุกสวยๆกันนะครับคันด้านหลังของผมนี้เลยนะครับ มาพร้อมกับตัวถังเป็นกระบะดั้มอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็วันนี้จะพาทุกท่านไปดูสาระความรู้เกี่ยวกับตัวรถกันนะครับ ว่ามีรายละเอียดอะไรบ้าง เดี๋ยวตามผมไปดูเลยครับ สำหรับจุดแรกนะครับก่อนการตัดสินใจเลือกซื้อรถบรรทุก ISUZU นะครับวันนี้เดี๋ยวเซลน้อยจะพามาแนะนำและก็มาทำความรู้จักกับรถบรรทุก ISUZU คันนี้กันก่อนนะครับเริ่มตั้งแต่ชื่อของรุ่นรถนะครับตัวนี้เป็นรถรุ่น FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับผมซึ่งออกแบบมาให้ดูสวยงามนะครับภาพลักษณ์แล้วก็ดีไซน์นี้ถือว่าติดตานะครับสำหรับคนใช้รถนะครับแล้วก็รถรุ่นนี้มีจุดเด่นอื่นๆอีกมากมายนะครับขออนุญาตเริ่มจากในเรื่องของเครื่องยนต์กันก่อนแล้วกันนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล super common rail นะครับเป็นเครื่องยนต์หกสูบนะครับมาพร้อมกับระบบเทอร์โบแบบแปรผันนะครับที่ให้กำลังสูงในรอบเครื่องยนต์ที่ต่ำนะครับทำให้การขับขี่ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็สามารถปีนไต่ทางชันได้ดียิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการประดับตกแต่งนะครับก็อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับผมก็ ขอเริ่มจากตัวกันชนหน้ากันก่อนนะครับผม อันนี้เป็นการยื่นย้ำกันชนแบบทำสีนะครับของของลูกค้านะครับเพราะว่ากันชนเดิมๆนี้ก็จะเป็นกันชนสีขาวติดรถมานะครับแต่ว่าการประดับตกแต่งก็ขึ้นอยู่ที่ลูกค้าขึ้นอยู่ที่ผู้ใช้งานเลือกใช้กันแล้วกันนะครับผมในส่วนอุปกรณ์ตกแต่งต่างๆไม่ว่าจะเป็นในส่วนของชุดโครเมียมต่างๆนี้เราก็ทำให้มันดูสวยงามให้ดูร่วมสมัยนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาการหุ้มสแตนเลสตรงซุ้มล้อนะครับเปลี่ยนเบ้าบันไดใหม่ให้เป็นเบ้าบันไดสแตนเลสนะครับแล้วก็ทำให้รถของเรานั้นดูโดดเด่นนะครับผมนอกเหนือจากการประดับตกแต่งของตัวรถแล้วนะครับรถจะดีได้ก็ต้องมีระบบส่งกำลังที่ดีนะครับ ในจุดที่สองนะครับเกี่ยวกับระบบส่งกำลังของตัวรถนะครับในเรื่องของระบบเกียร์ตัวนี้เป็นระบบเกียร์แบบเก้าเกียร์เดินหน้านะครับตัวเกียร์เป็นเกียร์ ZF แท้จากเยอรมันนะครับ สำหรับลูกเกียร์ของเราก็จะอยู่ตรงด้านระหว่างแชสซีนะครับตัวนี้เป็นเป็นระบบเก้าเกียร์เดินหน้าของ ISUZU นะครับเป็นระบบเกียร์แบบตบ low high นะครับผม แล้วก็ระบบส่งกำลังตัวที่สามนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของเฟืองท้ายนะครับเนื่องด้วยรถรุ่นนี้เป็นรถขับเคลื่อนแบบสองเพลานะครับเรามีเฟืองท้ายให้อยู่สองลูกนะครับแล้วก็ในรถบรรทุก FXZ สามร้อยหกสิบ แรงม้านะครับได้เฟืองท้ายขนาดใหญ่มาพร้อมกับอัตราทดเฟืองท้ายมีให้เลือกอยู่สองรุ่นนะครับมีรุ่นเฟืองช้ากับเฟืองเร็วนะครับสำหรับตัวรถคันนี้นะครับเป็นรุ่นของตัวเฟืองเร็วนะครับอัตราทดเฟืองท้ายอยู่ที่ สี่จุดแปดเจ็ดห้า หรือในวงการรถบรรทุกเขาจะเรียกว่าเฟืองแปดสามเก้านะครับอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นตัวของรุ่นของเฟืองช้านะครับตัวนั้นก็จะเป็นเฟืองเจ็ดสามเก้าครับ ครับผมนอกเหนือจากระบบส่งกำลังเรื่องของเครื่องเกียร์เฟืองท้ายแล้วนะครับรถของ ISUZU ก็ยังมีจุดเด่นแล้วก็เครื่องอำนวยความสะดวกมาให้พร้อมนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับระบบยกหัวเก๋งของเรานะครับตัวนี้ใช้เป็นระบบยกหัวเก๋งแบบไฟฟ้านะครับทำให้ลูกค้าสะดวกสบายในการยกแล้วก็สะดวกสบายในการ maintenance นะครับผมรถบรรทุกของ ISUZU เรานะครับให้ถังน้ำมันเป็นถังน้ำมันขนาดใหญ่ไซส์อยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับแล้วก็เป็นมิติของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับผมแล้วก็ อยู่ในระหว่างของแชสซีของตัวรถนะครับผม ถัดมาครับผมรถของเรานะครับนอกเหนือจากเป็นรถที่ ออกแบบมาใช้งานหนักแล้วนะครับกรณีที่ว่าลูกค้าจะเอามาลากลูกพ่วงนะครับทางศูนย์ของเรานะครับหรือว่าทางน้อยเองก็เป็นที่ปรึกษาการขายคอยแนะนำในเรื่องของตัวลูกพ่วงให้ลูกค้าด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้เป็นลูกพ่วงสามเพลานะครับผมแล้วก็ตัวไซส์ของตัวรถนะครับตัวลูกพ่วงยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรห้าสิบสูงสองเมตรห้าสิบแล้วก็ความกว้างก็สองเมตรห้าสิบห้านะครับ แล้วก็การออกแบบรถแล้วก็การต่อตัวถังนะครับรถคันนี้เน้นในเรื่องของสเปคความแข็งแรงในการใช้งานนะครับโดยที่ว่าเซลล์น้อยเองก็เลือกใช้เป็นกระบอกดัมหรือว่ากระบอกไฮดรอลิกเป็นกระบอกขนาดใหญ่นะครับสังเกตดูได้ตัวนี้นะครับสามารถให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยนะครับว่ารถที่เราออกแบบมานี้ แข็งแรงทนทานอย่างแน่นอนนะครับตัวรถบรรทุก ISUZU รุ่น FXZ สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับในระบบของเบรกนะครับตัวนี้ใช้เป็นระบบเบรกแบบ Full Air Brake หรือเบรกลมล้วนนะครับซึ่งรถบรรทุกในวงการปัจจุบันนี้นะครับหันมาใช้ระบบเบรกแบบนี้กันค่อนข้างจะแพร่หลายแล้วนะครับโดยที่ว่า หนึ่งแหละครับมันไม่ต้องมีการ maintenance ในเรื่องของน้ำมันเบรกนะครับแล้วก็ ISUZU ของเราใจป้ำนะครับให้ถังลมของตัวแม่นะครับมาอยู่ทั้งหมดห้าใบนะครับแล้วก็ถังลมของรถบรรทุก ISUZU รุ่น FXZ สามร้อยหกสิบแรงม้านะครับเป็นถังลมอลูมิเนียมอย่างดีเลยนะครับแล้วก็ให้ลูกค้ามั่นใจได้เลยครับว่าใช้งานกันแบบยาวๆนะครับผมรถคันนี้นะครับผมติดระบบติดตามรถหรือว่าระบบ จี พี เอส นะครับเป็นระบบ Teletech นะครับผมอันนี้ถูกติดตั้งมาจากศูนย์ของเราเลยนะครับผมก็ Teletech ดียังไงนะครับ Teletech นี้เป็นอุปกรณ์ที่ติดตั้งมาโดยที่ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับแล้วก็สามารถแจ้งเตือนเรื่องพฤติกรรมการขับขี่ได้แล้วก็คอยปรับคอยเปลี่ยนการขับขี่ให้ขับปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับมีระบบเสียงเตือนเวลาขับขี่ด้วยนะครับทำให้คนขับไม่เหงานะครับผมแล้วก็นี่คือ สาระดีๆจากเซลล์น้อยนะครับที่ นำมาฝากท่านผู้ชม ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ว่าติดตามมาจนถึงนาทีนี้นะครับ แล้วก็สำหรับช่องทางการติดต่อของเซลล์น้อยเองนะครับ ก็ถ้าติดต่อมาทางผ่านทาง Facebook นะครับ ก็เซลล์น้อยอีซูซุคิงยนต์ได้เลยนะครับ หรือว่าผ่านทางเพจรถบรรทุกก็ New Isuzu Promotion ดีส่งฟรีทั่วไทยโดยเซลล์น้อยอีซูซุคิงยนต์ครับ หรือว่าทุกท่านหรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจจะขอคำปรึกษาก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามได้ที่เบอร์โทรเซลล์น้อยนะครับ ศูนย์ เก้า หนึ่ง แปด สอง แปด สอง สอง หก สี่ เซลล์น้อยยินดีให้คำปรึกษา แล้วก็ยินดีแนะนำผลิตภัณฑ์ที่ดีเหมาะสมกับการใช้งาน แล้วก็คอยเป็นคู่คิดมืออาชีพสำหรับกลุ่มลูกค้ารถบรรทุกทุกท่านนะครับ วันนี้ อี พี นี้หวังว่าจะมีประโยชน์ต่อลูกค้านะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปใหม่ อี พี หน้าคลิปนี้ขอสวัสดีครับผม